มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้องนาเดียสาวประเภท2เปลี่ยนลุคตัดผมสั้น เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากสำหรับการเกณฑ์ทหาร น้องนาเดียสาวสองที่อยากสัมผัสประสบการณ์การเกณฑ์ทหารสักครั้ง ลงทุนตัดผม แต่งลุคบ่อยๆ ถอดเสื้อเข้าเกณฑ์ทหาร ลุ้นจับใบดำใบแดง ขอสานฝันในวัยเด็กสรุปแล้วได้ใบอะไรมาดูกันค่ะ เข้าสู่เดือนเมษาถือเป็นเดือนที่ชายไทยอายุเกิน 20 ปีต้องเข้ารับการเลือกเกณฑ์ทหารนะคะ และหนึ่งในสีสันก็คือสาวสองที่เข้ารายงานตัว แต่ส่วนใหญ่ก็มักไม่ต้องเข้าตรวจเลือกนะคะ เนื่องจากความเป็นหญิงไปแล้วนั้น อย่างไรก็ดีค่ะเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2564 น้องนาเดีย สาวสองคนหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ภาพที่เธอเองนั้นตัดผมสั้น แต่งตัวเป็นชาย เข้าตรวจเลือกเกณฑ์ทหารนะคะ โดยสมัครใจขอจับใบดำใบแดงค่ะ และเมื่อถึงขั้นตอนนั้นทำให้ต้องถอดเสื้ออีกด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะ 6 เมษายน น้องนาเดียเปิดใจว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจที่สอบถามเข้ามาจำนวนมากนะคะ ทั้งทาง Facebook อยากจะรู้ว่าหลังจากเกณฑ์ทหารแล้วเป็นอย่างไรบ้าง สรุปว่าเธอจับได้ใบดำ ไม่ต้องเป็นทหารนะคะ ถึงกับกระโดดดีใจค่ะ ส่วนที่ตัดสินใจแต่งชายตัดผมเข้ามาจับสลากเกณฑ์ทหารนะคะ น้องนาเดียระบุว่า เธอนั้นมีใบรับรองแพทย์เกี่ยวกับเพศสภาพไม่ตรงเพศที่กำเนิด จะแต่งหญิงสวยๆไปรายงานตัวให้คนตะลึงทั้งอำเภอก็ทำได้ แต่ว่าความฝันที่อยากจะทำตั้งแต่วัยเด็กก็คือโมเมนต์ที่ได้เข้าไปล้วงที่ไหจับใบดำใบแดง ในใจไม่ได้อยากเป็นทหารแค่อยากลองลุ้นเท่านั้นค่ะ ผลออกมาเป็นไปตามที่คิดเอาไว้จริงๆนะคะ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าได้ใบแดงจะไหวไหม ใช้ชีวิตในกรมยังไง ยอมรับว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตจริงๆค่ะ อีกประเด็นที่หลายคนชื่นชอบในลุคที่เธอแต่งเป็นผู้ชายนั้นน้องนาเดียเผยว่า หลายคนก็ทักมาบอกว่าเหมือนทอม ขอเป็นเมียทอมได้ไหม เธอก็ต้องขอขอบคุณที่ชื่นชม ขอโทษที่ทำหนุ่มๆบางคนใจเกือบเสียนะคะ ซึ่งจากนี้ไปตั้งใจจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมคือเป็นสาวสอง แต่งหญิงเหมือนเดิม ขอขอบคุณทุกคนมากกับทุกคอมเมนต์ที่รักแล้วก็ชื่นชอบเธอค่ะ สรุปแล้วจับได้ใบดำไม่ต้องเป็นทหารนะคะ อย่างไรก็ตามขอแสดงความชื่นชมจากใจเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ